ราคานี้เครดิตดีกู้เต็มฟรีดาวน์นะคะ ออกรถที่0 บาทได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ค่างวดตกอยู่ประมาณ 11,000 นะคะสำหรับลูกค้าที่ฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษของเราเริ่มต้น 2.79 นะคะ ตอนนี้ 2.79 ออกรถ 0 บาท สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เจอกันนะคะ วันศุกร์แล้วนะคะ วันนี้เนาะ วันนี้มารีวิวรถสวยๆคันนี้เลยนะคะ รถครอบครัวนะคะ รถอเนกประสงค์นะจ๊ะ คันนี้สวยมากๆเลยนะคะ ได้ปีใหม่นะ สภาพป้ายแดงเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ เป็น Toyota Sienta นะคะ วันนี้นะคะ ปี 2018 นะคะ ราคาแค่ 569,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานี้เครดิตดีกู้เต็มฟรีดาวน์นะคะ ออกรถที่0 บาทได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ค่างวดตกอยู่ประมาณ 11,000 นะคะสำหรับลูกค้าที่ฟรีดาวน์นะคะ แต่ถ้าลูกค้ามีเงินดาวน์มีเงินเท่าไหร่ก็ว่ามานะคะ งบดาวน์เท่าไหร่ก็ท่านดาวน์เยอะค่างวดก็จะถูกลงก็จะลดลงนะคะ ตรงนี้เนาะแล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษของเราเริ่มต้น 2.79 นะคะ ตอนนี้ 2.79 ออกรถ 0 บาท รายได้ขั้นต่ำคันนี้นะคะ ที่จะซื้อนะคะ รายได้ขั้นต่ำประมาณ 20,000 บาท สามารถซื้อได้เลยนะคะ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวพี่เดินพาดูรอบๆคันก่อนเลยดีกว่าเนาะ นี่เลยค่ะ หน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะคะ Sienta นะคะ ตัวนี้โลโก้โตโยต้าชัดเจนเลยนะคะ กระจังหน้าสวยงามนะคะ ตัวนี้มีชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ ตรงนี้มีไฟตัดหมอกชัดเจนเลยนะคะ ตรงนี้แล้วก็มีไฟสวยงามไฟใหม่มากนะคะ บอกได้เลยว่าใหม่แบบทุกอย่าง original มาจากศูนย์หมดเลยนะคะ ของศูนย์ดีทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้นะออกห้างออกศูนย์มา คือทุกอย่างดีหมดอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เนาะมาที่ด้านข้างเขาบ้างนะคะ ตรงนี้เนาะล้อนะคะ มาที่ล้อที่แม็กเขานะคะ ตัวนี้นะยางใหม่นะคะ ยางใหม่4เส้นเลยนะคะ ยางยังใหม่อยู่นะคะ ตัวนี้นะ แม็กนะคะ แม็กลายสวยเลยนะคะ ลายเดิมๆของเขาเลยนะคะ ตัวนี้เนาะมาที่กระจกข้างเนาะมีไฟเลี้ยวอยู่มุมซ้ายข้างนะคะ ตัวนี้เนาะสองฝั่งเลยนะคะ ตรงนี้เนาะประตูเปิดปิดนะ มีด้ามจับอย่างดีเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ประตูนะคะ สามารถสไลด์เปิดได้นะ อันนี้ใช้มือดึงมันก็จะเปิดแล้ว หรือเราใช้ที่รีโมทก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ เห็นไหมคะ เปิดแล้วนะคะ ตรงนี้พอเราจะปิดเราก็ดึงอีกทีหนึ่งปิดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เดือนให้ดูว่าเราแบบ แมนนวลก่อนก็คือแบบเราดึงเปิดเองก่อน เดี๋ยวพี่เดือนจะให้ดูว่าเราใช้รีโมทคอนโทรลแล้วเปิดยังไงนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวดูรอบๆคันก่อนนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ยางใหม่นะคะตัวนี้มาที่ด้านท้ายของเขาบ้างนะคะด้านท้ายเห็นไหมคะเข้าเหลี่ยมเข้าทรงแบบสวยงามมากๆเลยนะคะตรงนี้เห็นไหมคะไฟสวยเลยนะนูนสวยเลยตัวนี้เป็นเบาะ3แถวนะคะเบาะ3แถวแถวสุดท้ายเนี่ยค่ะสามารถพับได้นะพับลงไปเก็บของได้เลยนะคะตัวนี้มีพื้นที่ในการเก็บของเก็บสัมภาระเนาะเราสามารถพับลงไปราบเลยแล้วก็วางของก็จะมีพื้นที่ในการวางของเยอะแยะเลยนะคะตรงนี้นะเดี๋ยวพี่เดือนพาดูด้านในกันบ้างนะคะนะมีที่วางของวางสัมภาระ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะตรงนี้เนาะ นี่เลยนะคะอ่ะเป็นกุญแจ keyless นะคะตรงนี้นะสามารถสตาร์ทได้เลย ติดเรียบร้อยนะคะตรงนี้เนาะ แอร์ควบคุมตรงนี้ได้เลยนะคะตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่เลยนะคะแอร์เย็นฉ่ำเลยนี่เพิ่งเปิดเลยนะคะตัวนี้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะและที่สำคัญตัวนี้ไมล์น้อยมากใช้งานน้อยมากอุบัติเหตุเป็นศูนย์นะไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยนะคะไมล์แค่ 50,000 โลนะคะตัวนี้ไมล์ 57,461 นะคะตัวนี้ไมล์แท้ตามหน้าปัดนี้เลยนะคะตัวนี้นะ หน้าปัดทุกอย่างนะคะโชว์หมดตอนนี้พี่เดินเปิดประตูไว้2ฝั่งเห็นไหมคะประตูก็เปิดเนี่ยมันจะโชว์ที่หน้าจอหมดเลยนะคะตรงนี้เนาะเกียร์อยู่ในตำแหน่งที่โอเคเลยนะคะตัวนี้เนาะ เบ้าเกียร์เขาก็สวยนะคะเห็นไหมคะตามล็อกสวยงามมากๆเลยนะคะตัวนี้เนาะแอร์ออโต้นะคะตัวนี้เนาะมีจอถอยนะคะตรงนี้เห็นไหมคะมีจอถอยพอเราใส่ตัว R ใส่ถอยหลัง ขึ้นมาเลยนะคะตัวนี้มีจอถอยให้เลยนะคะตัวนี้เนาะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะตัวนี้เนาะมาที่เบาะกันบ้างเบาะพี่เดือนชอบมากนะเป็นเบาะหนังที่ตึงมากเลยนะคะสวยนะคะ two-tone นะคะตัวนี้เนาะสีดำกับสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะน้ำตาลแบบมันตัดกันได้สวยมากแล้วก็ตะเข็บนะคะเห็นไหมคะตะเข็บออกแดงน้ำตาลสีเดียวกันเห็นไหมคะกับคาบตรงนี้นะคะโอ้โหสวยมากนะเดี๋ยวไปดูที่ด้านหลังกันเดี๋ยวพี่เดือนจะลองเปิดประตูให้นะคะตรงนี้โอเคนี่เลยนะคะตรงนี้เนาะเห็นไหมสามารถเปิดควบคุมได้เลยนะคะตะกี้พี่เดือนเปิดที่รีโมทมันต้องออกไปข้างนอกนะมันถึงจะเปิดตรงรีโมทได้นะคะเห็นไหมคะสวยมากๆเลยนะคะตรงนี้เห็นไหมคะ สวยเนาะเป็นเบาะ3แถวนะคะนั่งแบบสบายเลยนะคะตรงนี้เนาะไม่ต้องเบียดเสียดกันเลยนะข้างหลังถ้าไม่มีคนนั่งพับลงนะคะเป็นที่เก็บของเก็บสัมภาระได้นะคะสำหรับวันนี้พี่เดือนขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ